นี่แหละค่ะต้องบอกนะคะว่าบรรยากาศในสตูดิโอของเราตอนนี้เนี่ยหอมอบอวลไปด้วยความหอมของเทียนหอมนะคะที่อยู่ด้านหน้านี้ ซึ่งต้องบอกว่านอกจากความหอมแบบนี้แล้วนะคะ อยากจะรู้แล้วล่ะว่าความพิเศษของความหอมแบบนี้ ที่ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายอ่ะจะบอกนะว่าเมื่อกี้มาเนี่ยฝ่าฟันรถติดมา เครียดมากๆ แต่พอเปิดประตูสตูดิโอเข้ามาปุ๊บหาย คือมันหอมชื่นใจและผ่อนคลายจริงๆ
อืม
เดี๋ยววันนี้เรามาทำความรู้จักแบรนด์แบรนด์นี้ถึงความพิเศษกันเลย ต้อนรับกันเลยนะคะ เจ้าของธุรกิจแบรนด์ Wax Valley ค่ะ คุณอภิชาติ คชพัฒน์ทรัพย์หรือว่าคุณหนึ่งค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับครับ
โอ้โฮนี่คือผู้นำความหอมเหรอเนี่ย
อ่
เอ
<laughs>
าหอมจริงๆ
อ
เป็นผู้ชายตัว
เออ
อ๋อ
หอม
ครับ
<laughs>
มาพร้อมกับความหอม
ต้องบอกว่าเข้ามาตอนนี้นะครับ ในสตูของเรานี่
ค่ะ
เพราะว่าต้องบอกว่าหอมกันทุกคนนะครับผม
จริง
แต่ว่า พ ความพิเศษนะครับของเทียนไขของคุณ คุณหนึ่งเนี่ยคือมันไม่ใช่เทียนไขที่เป็นแบบว่าปกติ
ครับ
ๆ อืม
อืม
เขาเรียกว่าเป็นเทียนหอม
เทียนหอม
มันเป็นเทียนหอมที่เขาเรียกว่าผลิตจากไข
ไขถั่วเหลือง
ไขถั่วเหลือง
โอ
ใช่ค้รับ
เออ มันต่างกับไข ไอ้ เขาเรียกเทียนไขปกติยังไงครับอะ?
อ๋อ อ่า ถ้า ถ้าเทียบกับเทียนไขปกติธรรมที่เราอาจจะเห็นเทียนไหว้พระหรืออะไรเงี้ย
ครับ
ส่วนใหญ่จะผลิตจากวัตถุดิบที่เป็นพาราฟินนะครับ พาราฟินเนี่ย
อืม
อืม
จะอยู่ในอุตสาหกรรมปิโตรเลียมนะครับ
ค่ะ
อืม
อ่า ก็อาจจะมีเวลาเราจุดเนี่ยอาจจะมีสารพวกเบนซินตกค้างในอากาศได้
อ๋
อ๋
อ่า มันก็อาจจะไม่
อ
อ
เป็นมิตรกับผู้ใช้สิ่งแวดล้อม ก็เลยจะมีจริงๆตอนนี้เนี่ยวัตถุดิบทดแทนสำหรับการมาทำเทียนเนี่ยก็จะเป็นไขถั่วเหลืองที่เราใช้นะครับนอกจากนี้
อา
อืม
บ้านเราจริงๆเริ่มมีไขรำข้าว
อา
อืม
นะเอาข้าวมาประยุกต์
ค่ะ
นะฮะ หรืออาจจะมีไขขี้ผึ้งด้วย
อืม
บี แว็กซ์
อ
โอ
ก็สามารถมาผลิตืเป็น
ม
้
product ทดแทนได้ เพื่อเป็นมิตรกับผู้ใช้สิ่งแวดล้อม แล้วก็ไม่เป็นเขม่าวดำด้วยครับ
อ๋อ เหล่านี้คือจะปลอดภัยกับผู้ใช้มากยิ่ง
อืม
ใช่ใช่
ขึ้น
อืม
ครับผม เป็นทางเลือกที่ดีกว่า
นะ อืมแล้วแล้วอย่างนี้คุณหนึ่งไปเอาไอเดียเรื่องพวกนี้มาจากไหนอะคะ
อืม
คือจริงๆ ตอนแรกเนี่ยผมมีโอกาสไปอยู่ที่ออสเตรเลียมาปีหนึ่งนะครับ
อ่าฮะ
แล้วก็จริงๆ เราไปเดินตลาดอาร์ตแล้วเจอไอเดียตรงนี้แหละมีเทียนมีอะไรเงี้ยครับ
อืม
อืม
เราก็เลยตอนแรกเราเห็นแพ็กเกจเขาสวยดี เราก็เลยบอกว่า
อือหือ
เออ I อยากจะขอนำเข้า
อ๋อ
อืม
มาจำหน่ายในไทยเป็นตัวแทนจำหน่ายได้ไหม
อือฮึๆ
อ่าอ่าอ่า
เขาบอกอ๋อเขาไม่ได้ส่งออกเขาขายแค่ใน
เออ
local อะไรเงี้ย
เออ
เราก็เลยพับโปรเจกต์ไปแล้วเราก็เลยอ่ะไม่เป็นไร
อ๋อ ครับ
you ไม่ขาย I ทำเอง
เออ
นี่ยังติดใจยังอยากได้อยู่
เออเราชอบเรามีไอเดียนี่
รู้สึกคันใช่ครับ
ทำเองเสียเลย
อืมไปหลงเสน่ห์อะไรของเหล่านั้นนะคะ
ใช่ใช่แล้วเรา
อืม
คือตัวเราเองตอนแรกเราเป็นคนชอบเกี่ยวกับเทียนอ่ะอ่ะ
อ่า
อืม
เราชอบเครื่องเครื่องหอมก่อนใช่เครื่องหอมแต่ว่า
เครื่องหอมโอเค
อืม
ทีนี้เนี่ยเราเนี่ยไปเจอว่าเฮ้ยที่นู่นน่ะคือ product เทียนเนี่ยมันนอกจากบ้านเรามันจะตอนนั้นช่วงนั้นจะเป็นดูเป็น product luxury
อ่าอ่า
ครับ
สปา product อะไร
อืม
ค่ะ
เงี้ยครับเราก็เลยอยากจะหาช่องทางเจอช่องทางว่าเฮ้ยจริงๆมันเป็น lifestyle product ได้ด้วย
เออ
อืม
นะครับทีเนี้ยเราก็เลยบิดเอามาเทียนน่ะมาใส่ในภาชนะที่เป็นอลูมิเนียมที่ให้
อา
อืม
รู้สึกว่าเข้าถึงกลุ่มคนได้กว้างขึ้นแต่ยัง
มันง่ายในการใช้งาน อะไรอย่างงี้ ใช่ไหมครับ?
ใช่แบบมีไซส์ travel เทียนที่แบบพกพาได้อะไร
อ
อืม
เงี้ยครับจะประมาณนั้นแต่อย่างไรก็ตามเราก็จะมีไซส์แก้วที่ดู
ืม อืม
luxury
อ่าอ่า
ให้
อืม
อ่า
เหมาะสำหรับตลาดแบบ
หรูหรา
ปกติอยู่
อื
หน่อยอ่า
ใช่ครับใช่ครับเพื่อเสิร์ฟทุกๆตลาด
ม แต่เขาบอกว่า เอ่อ เอ่อ ความพิเศษนะครับของ เอ่อ
ตัวไข
ไขเทียน เทียนหอมแบบเนี้ย
ครับ
มัน มันไม่ร้อนด้วยเหรอครับ?
ใช่คือน้ำตาเทียนเนี่ยน้ำตาเทียนน่ะอุณหภูมิจะด้วยคุณสมบัติของเขาเนี่ยไขถั่วเหลืองเนี่ยอุณอุณหภูมิจะต่ำ
อะฮะ ครับ
อื
อ๋อ
ใช่ไหมจุดหลอมเหลวอาจจะอยู่สักประมาณหกสิบองศาเซลเซียสอะ
ม
ก็คือนิดเดียวมันก็หลอมเหลวแล้ว
ครับ
อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ?
ใช่ครับจะใช้เวลาไม่นานในการหลอมเหลวทีนี้เนี่ยตัวน้ำตาเทียนพอไม่ร้อนเนี่ยหนึ่งคือมันจะไม่เป็นอันตรายเวลาแบบผู้ใช้งานอะไร
อืม
อือฮึ
เงี้ยครับ
ๆ
ค่ะ
สองก็คือบางคนเนี่ยเขาอาจจะทำแบบน้ำตาเทียนไม่ร้อนเขามาทำเป็น oil massage บ้างอะไรบ้างก็มีเหมือนกัน
อือฮึ มันก็คืออะไร
อืม
มา มานวด อย่างเงี้ยเหรอครับผม
ใช่ใช่ใช่สมมติลอง
หรอ
เอาแบบ
test ได้
เอาน้ำตาเทียนมานวด
ไขไขไขเทียน เอ่อ
แบบเป็น massage oil อะไรเงี้ยบางคนเขาเอาไปประยุกต์ใช้
อ๋อ อ๋อเหรอ
อ
ใช่ครับลอง
ครับผมผมลืองเลยได้
ม
ลองได้ครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยลองอาจจะจุ่มตรงนี้ได้น้ำตรงเนี้ย
ไหมนี่ อันนี้จุดอยู่ อันนี้จุดอยู่
อ่ะเดี๋ยวให้
ครับ
อ๋อเดี๋ยวไม่เห็น
อ๋ออ๋อ
เดี๋ยวไม่เห็น เดี๋ยวไม่เห็น
อ๋ออ่ะ
อาครับผม
อ่ะอ่ะให้ให้กล้องดูหน่อยว่าตอนนี้น้ำตาเทียนของเราละลายไปค่อนข้างเยอะ
ครับผม
เยอะแล้ว
แล้ว
เออ
ยังยัง
ไม่ใช่นะครับ
ได้ได้
อ๋อ
จะ
จุ่มก็ได้ฮะ
ไม่ใช่นะครับอ๋อ
ซบเหรอจะซบเหรอ
หลังมือนิดหน่อยอ่ะ
จุ่มคครับผมแค่หลังมือก็พอนะครับ
อันนี้ไม่ใช่มายากลนะอันนี้เป็นเรื่องราวของทางวิทยาศาสตร์ว่า
อาดูนะ เออ ครับผม
ใช่
ไขที่ทำมาจากถั่วเหลืองจะไม่ร้อนจริงเห
นี่
โอ้
รอ
นี่
เออ
อย่างนั้นเลยเหรอ
โอ้
โอ้ยโซเซ่กุญแจมือมา
อ๋อ ครับผมคือทีมงานตกใจเลยนะครับ
อ๋อยัง
ผม
บอกว่า
เฮ้ย
ก็ตกใจ
บอก บอกว่าเลอะเทอะแล้ว เลอะเทอะ
<laughs>
ขอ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 สัมผัสได้ไหมคะ
ครับผม เออ มันจะแค่อุ่น
ไม่สะใจเลยขอเอานิ้วจุ่มลงไปในนี้เลย
ใช่ใช่ อ่า
ๆเออ
ได้ไหม
อ่าได้ได้
เอาจะเอางั้นเลยเหรอครับผม
ได้ได้
อยากลองบ้างอ่ะ
แต่ อ่าที่สำคัญคืออย่าให้โดนเปลวไฟเท่านั้น
เออเออ
ใช่ว่าเปลวไฟ
เอง คือเปลวไฟอะมัน
อุ๊ย
อ่า
ร้อน
โอว่า
อุ่นๆใช่
แต่ว่าน้ำตาเทียนน่ะ อ่า มัน มันไม่ร้อน
ใช่
เนี่ยเนี่ยสมมติเอามาทำเป็นมัสซาจ
มันเป็น
ใช่แล้วก็จะกลิ่นก็จะหอมด้วย
อืม เขาเรียกว่าไขถั่วเหลืองใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็นไข่ถั่วเหลือง
อื
โอ้
ม
ยอย่างเงี้ยเหรอคะที่เขาใช้กันเอามานวดได้อะไรได้อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับ มันนวด
โอ้ลดเนาะ
อื
ใช่ครับ
ม
อืมกลิ่นก็ดีอ่ะ
นี่ถ้าถ้าเรา ถ้าเราไม่ทาเราก็จะเห็นเป็นไข
ถ้ามันก็จะแห้งเป็นอย่างนี้ใช่แต่ถ้าเกิดทามันก็จะ
มันก็จะเป็นไข่จริง
อา
เป็นอย่างนี้ได้ครับ
อืมขอดมหน่อย
อือฮึ
อุ๊ยกลิ่นดีหอมมาก
อือ
รสนี่ชอบเล่นไงกลายเป็นว่าสนุกไงเออดีเนาะไม่ร้อนจริงๆคุณผู้ชมแล้วก็แบบเอามานวดได้ด้วยอ่ะ
อืม นี่ๆๆน้ำอยู่ตรงนี้
ใช่ครับ ใช่ <laughs> วันเดียวจริง
<laughs> สนสน
ครับผม
เยอะเลย
สน
พอมันแบบว่า เฮ้ย มันพิเศษอะ มันจับได้ก็จับกันใหญ่สนุกสิครับผมแต่ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ
เลิศอ่ะ
จริง ๆ แล้ว จริง ๆ แล้วเราไม่ต้องจุดแบบนี้ก็ได้นะ เพราะบางคนเดี๋ยวนี้เขาเลิกห่วงเรื่องแบบว่าพี
ใช่เรื่อง
เอ็มสองจุดห้า
อ่าอ่า
นะกลัว
ใช่ครับ
อ่า
ควันต่าง ๆ นะ หรือว่ากลัวแบบว่าเวลาเราจุดไว้เนี่ย แล้วก็กลัวลืมดับไฟ ลืมดับเทียน
ค่ะ
ครับ
จริง ๆเราไม่ต้องใช้จุดก็ได้ใช่ไหมครับ
อ่าฮะ
เพราะว่าตรงนี้เราเห็นอยู่เหมือนกัน
ใช่ตัวนี้ก็คือจะเป็น candle warmer
ค่ะ
ครับมันคือ
ใช่
เป็นภาษาไทยคืออะไรดีเอ่ย?
มัน เป็นเหมือนโคมไฟที่ไว้ใช้กับเทียนเอาอย่างนี้ดี
อ
โคม
กว่า
๋อ
ไฟไว้ใช้กับเทียนอ่ะแปลกันง่ายๆเลย
คือเป็นโคมไฟที่ใช้แทนการจุดเทียนเลย
<laughs> ใช่ครับ
อ
ทำให้เทียืนเนี่ยหลอมละลายแล้วก็มีกลิ่น
ม
ใช่ใช่ก็คือื
อ ม
ลูกค้าบางท่านเนี่ยเขาเหมือนกับว่าบางคนเขาไม่อยากจุดไฟ
ครับ
ค่ะ
อ่ากลัวนอนแล้วลืมดับอะไร
อ่าอ่าลืมดับ
อืม
เงี้ยครับหรือว่าอ่าก็เลยใช้ตัวนี้แทนไปเลยนะฮะ
อื
อืม
แล้วก็
ม
ด้วยความร้อนของหลอดฮาโลเจนเนี่ย
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ความจุดหลอมเหลวต่ำของไข่ถั่วเหลืองเนี่ย
อือฮึ
มันก็เลยทำให้ตัวไข่ถั่วเหลืองน่ะละลายได้
นี่ ๆเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้ดูว่า
โอ้คือกลิ่นที่ได้เหมือนกัน
มันมีความแบบละลายอยู่นะครับ
ได้เหมือนกันใช่แต่จะเรื่อยๆเห็นไหม
อ๋
นี่
มันจะมีความน้ำอยู่เหมือนกัน
อ เอ
มองเห็นไหมเอ่ย
อ อันนี้ต้องบอกว่าก็
สว่างไหม อา เห็นไหม มันเป็น
น่าสนใจ
จะมี
มันจะ
เนาะ
ใช่
มีความบุ๋ม ก็คือมันค่อย ๆละลาย
ความบุ๋ม
ค่อย ๆละลายใช่
ไปเหมือนกัน
ใช่ครับ
อืม
แทนตรง แทนการจุดได้เลย อย่างงี้นะครับ
ใช่ครับ
อือฮึ
อาซึ่งจริง
ก็ได้กลิ่นที่เหมือนกันเลย
ๆมันเป็น มันเป็นการ อะแดป อะแดป ใช้ได้นะจริง ๆ อย่างงี้ ก็แบบว่าไปใส่พวกทามง timer แบบเปิดปิดเองอัตโนมัติได้เลยไม่ต้องกลัวแบบลืมอะไรเลย
ใช่ๆออโตก็ได้
อย่างงี้นะ
ใช่ครับ
สบาย
คือจริงๆมันมีข้อจำกัดใช่ไหมคะ อย่างเช่นแบบอันนี้ควรจะจุดกี่ชั่วโมงแล้วอันนั้นคือจุดได้กี่ชั่วโมง
ๆอืม
อันนี้ก็เปิดเรื่อย
อะไรอย่างเงี้ย
ๆ เลย จริง ๆอันนี้จะช้ากว่าด้วย
สำหรับตัวโคมไฟก็เปิดได้เรื่อย
ใช่ จะแบบระเหยช้ากว่าด้วย เพราะไฟบางทีเนี่ยพออันนี้ปุ๊บอะ พอเขาไม่มีไขละลายปุ๊บอะไฟเขาจะแรงขึ้น
ๆอ่ะ อ
ไส้จะยาวขึ้น
อ๋อ
ืม
ไฟจะแรงขึ้นมันก็จะยิ่ง burn แรงขึ้น
มันก็จะค่อยมันก็จะเพิ่มความละลาย แล้วพอละลายเยอะก็กลิ่นก็เยอะ
ใช่
อะไรอย่างงี้ ใช่ไหมครับอืม
ใช่กลิ่นเขาเยอะ แต่ว่าจะระเหยเร็ว
อ
อ่า
อา กลาย
า
อ่าอ่า
เป็นหมดเร็วครับผม
ค่ะแต่ถ้าอย่างแบบจุดเทียนแบบนี้เนี่ยมีคำแนะนำไหมคะว่าควรจะจุดกันต่อเนื่องยาวนานกันกี่ชั่วโมงไม่เคยเอ้ยไม่ควรที่จะเกินกี่ชั่วโมง
ครับ
อ๋อถ้าให้แนะนำเนี่ยจะจุดครั้งหนึ่งเนี่ยจะประมาณ
อืม
สามถึงสี่ ชั่วโมงนะครับ
อือฮึ
อืม
ไม่เกิน ใช่ครับ แล้วก็ เอ่อ แนะนำให้จุดให้ครอบคลุมผิวหน้าให้กว้างมากที่สุดนะครับ แล้วเหมือนกับว่าเทียนน่ะเขาจะจำว่าแบบสมมุติเราครั้งนี้เราจุดถึงประมาณนี้ ถ้าครั้งต่อไปเนี่ยเราจุดอะ บางทีเนี่ยถ้าเกิดมันเป็น อาจจะเป็นโอกาสเป็นหลุมได้ง่ายอะครับ
อ๋
ครั้งแรกพยายาม
อืม
อ
จุดให้แบบครอบคลุมผิวหน้าให้มากที่สุด
อื
แล้วก็ถ้า
อ๋อ
ม
ดับแล้วจะใช้ครั้งต่อไปก็ตัดไส้เทียนให้เหนือผิวเทียนประมาณ ห้า มิล
ค่ะ
อืม
นะครับ เพราะว่า
ทำไมครับ?
ไม่งั้นจะเกิดเขม่า
อ๋
ในช่วงแรกของการจุด
อืม
อ
ได้ เพราะไส้ยาวเกินไป
อ๋อ ที่เราเห็นในการจุดเทียนแล้วแบบมีควันเขม่าเยอะ ๆ นั่นคือแบบว่าไส้เทียนมันยาว
อา อาจจะยาวเกินไป
อื
ไส้ใหญ่เกินไป
ม
หรืออะไรอย่างเงี้ยครับมัน
ครับผม
มันเกิดจากการเผาไหม้ไม่สมบูรณ์
อื
อืม
ด้วยอะครับใช่
ถ้าใช้สมบูรณ์ก็แบบสั้น
ม
ๆ หน่อย
ประมาณห้า มิล
อือฮึ
ห้า มิลนะครับผม
ใช่ครับ
อืมนะคะอ่ะแต่ว่าทีนี้เนี่ยมาแนะนำกันหน่อยเพราะวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าพามาหลายกลิ่นหลากหลายมากๆแล้วก็เหมือนเป็นการสร้าง character สร้างจุดเด่นให้กับแบรนด์ของเราอีกด้วยใช่ไหมคะถึงแบบมีการแบบตั้งชื่อกลิ่นต่างๆที่น่าสนใจขนาด
ครับ
อืม
นี้ให้คุณหนึ่งเล่าให้ฟังดีกว่า
ก็ด้วยส่วนตัวผมเองเนี่ย ผมจะเป็นคนชอบเล่าเรื่องอะครับ
อือฮึ
อ่า
พอเขาชอบเล่าเรื่องอะ เราก็เลยสิ่งที่เราชอบเนี่ยมา มาเจอกัน
อืม
ทีเนี้ยก่อนที่เราจะปล่อยแต่ละกลิ่นน่ะครับเราก็พยายามที่จะผูกกับเรื่องราวที่เราต้องการจะเล่าใน
ครับ
ค่ะ
อือฮึ
ช่วงเวลาของแต่ละอย่าง อย่างแบบ
อือฮึ
อ่า ถ้าอย่างกลิ่นที่จุดเลยก็คือ Woodland เนาะ
ครับ
อ่าฮะ
Woodland เนี่ยจะเป็นกลิ่นยูคาลิปตัสกับ Sandalwood ซึ่งเป็นไม้ กลิ่นไม้จันทน์เนี่ยครับ มันจะออก
อ๋
อืม
ป่า ๆนะครับ
อืม
อัน
อ
อืมอืมอืม
เนี้ยก็คือบรรยากาศเนี่ยจะเป็นบรรยากาศป่าในการเดินทางเข้าป่าค้นหาตัวตน
ครับ
อ
อา
อืม
ืม
นะครับผมหรือว่าถ้าเป็นอย่างพัทยา พัทยาจริง ๆ อะเป็นบ้านเกิดของแบรนด์
อ่ะ
คือตัว
อ่ะ
อ๋อ
ผมเองอะสตูผลิตสินค้าจะอยู่พัทยา
อ๋อ
ค่ะ
อา
เหรอครับผมติดทะเลเลย
ทีเนี้ย ใช่ เราก็เลยออกกลิ่นนี้ที่เป็นช่วงเวลา
ครับ
Summer คือเราปะ เลือกออกช่วง Summer คือ timing ด้วย แล้วก็เ
อือฮึ
อ่าฮะ
อากลิ่นมะพร้าวมาผสมกับมะนาว
อุ
อ๋อ นึกว่า
้
อา
จะมีกลิ่นฝรั่งเสียอีกนะ
ย
อยู่พัทยา
<chuckles> ไม่มีครับ
ไม่ใช่นะครับ
อันนั้น
<laughs>
ครับผม <chuckles>
เป็นเอาขอเป็น present แบบด้านสว่างแล้วกัน
อ๋ออ๋ออ๋อด้านสว่างนะ
ใช่จะเป็นพัทยานะครับ
เออ
หรือว่าแบบ
เออ
อะ อย่างกลิ่นล่าสุดที่ออกอะ กลิ่นเนี่ย
ค่ะ
Post Meridiem เงี้ยครับ กลิ่น
ครับ
ค่ะ
สุดท้าย Post Meridiem เนี่ยตัวย่อเนี่ยจะเป็น พี เอ็ม พี เอ็มนี่ก็คือเหมือนช่วงเวลาบ่าย
พี เอ็ม
อ
อ่า
พอช่วงเวลาบ่ายเนี่ยเราก็จะนึกถึงบรรยากาศในการจิบชายามบ่าย
ืม
อ
อ๋
นะฮะมันก็จะ
ื
อ
มีกลิ่นโทน white tea jasmine หรือว่าลูกค้า
ม
ครับ
บางโทนเนี่ยได้กลิ่นแล้วเขารู้สึกเหมือนผ้าที่เพิ่งซักใหม่
อ
เออมันก็
อืม
ืม
เป็นบรรยากาศในการตากผ้า
เหมือนกลิ่นแดดหอมแดด อ๋อ
ประมาณนั้นนะฮะ
ล้ำลึก
เอออันนี้ก็จะแบบ
จริง
เออ
เราพยายามจะ connect กับเรื่องราว
เออ
โอ้โฮ มีกลิ่นเย็นแล้วมีกลิ่นแบบค่ำ
เข้าด้วยกัน
ๆ ด้วยไหมครับผม เมื่อกี้กินกาแฟไปแล้ว
อ่ากิน
<laughs>
เรามากินอะไร
กินกาแฟก็มี
อา ครับผม
กลิ่นกาแฟเลยเห
กินกาแฟมี
เออ เมื่อกี้เมื่อกี้เขากินกาแฟไงยามบ่าย
รอ
ยามกินชาพอ
อ่าใช่
โอ้โ
ตกกลางคืนกินอะไรดี
กินกินชาก
ห
ลางคืนอ่ะกลางกินลาเวนเดอร์ลาเวนเดอร์นะ
ครับผม น้ำอัดลม อ๋อ
เราเป็น
อ่า
ครับผม กินน้ำอัดลมกันไป
นี่มีทั้งหมดกี่กลิ่นแล้วคะปัจจุบัน
นะครับ
โหถ้าตอนนี้กลิ่นหลักที่มีทั้งหมดสามขนาดเนี้ยมีสิบเอ็ดกลิ่น
นี้ สิบเอ็ดกลิ่น
ครับผม <chuckles>
ใช่แต่ว่าแล้วมี seasonal แบบที่เอาออกแล้วเราจำกัดผลิตในช่วงเวลาจำกัดเนี่ย
อือฮึ
อ่าอ่า
อีกสี่กลิ่นเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะมีการแบบออกมาเรื่อยๆนะฮะใช่เพราะว่าเรารู้สึกว่าอยากให้ลูกค้าได้ได้ได้ตื่นเต้นหรือว่า
อ๋อ ครับ
อ่า
เหมือน
ได้สนุก
อ่าอ่า
สนุกสนานในการแบบว่าเลือกกลิ่น
อ่
ลุ้น
มี
า
ลุ้น
ช่วงเวลาด้วยเออ
ใช่ปีใหม่นี้จะออกกลิ่นไหนกลิ่นไหนแล้วก็นอกเหนือจาก
อื
เออ
นี้เรามี product line ที่เป็นอ่า
ม
diffuser ก้านไม้หอมจริงๆตอนนี้มีเริ่มทำสบู่บ้างแล้ว
อ่า โอ้โ
อ่าก็จะแตก
อืม
ห
ลายเลยที่มันไปในทิศทางเดียวกัน
อะไรที่มันหอมหอมเอาหมด
ครับ
ใช่ครับ
นะคะแอบเห็นอันเนี้ยที่ไม่เหมือนเพื่อนเลยโชคดี
อืม
โชคดีใช่ไหม
อ่ะโชคดีคืออะไรอ่ะ
โชคดีจริงๆอันนี้เป็นกลิ่นที่เก้าของแบรนด์
ค่ะ
อ่าเป็นกลิ่นที่เก้าของแบรนด์แล้วก็เลยเป็นเลขมงคลสำหรับคนไทยแล้วก็เรา
อือฮึ
อืม
ออกช่วงปีใหม่
ครับ
ก่อนหน้านี้อะครับเราก็เลยเอา
อือฮึ
อืม
เป็นเหมือนโชคดีปีใหม่เป็นคำติดปากเนี่ยเราก็
อ๋อเป็นของฝากได
อืมอืม เออเอ้อเออเออ
ใช่แล้วเราก็เลยเอากลิ่นที่เป็นกลิ่นส้ม
อืม อือฮึ
นะกลิ่นส้มเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเป็นผลไม้มงคลเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อ่ากับผสมกับโรสแมรี่ที่เป็นแบบดอกไม้แห่งความทรงจำอะไรประมาณเนี้ยออกมาเป็
อืม
อืม
นกลิ่นนี้ก็กลิ่นขายดีเหมือนกัน
อื
อ๋
ม
ซื้อเป็นของฝากก็ดีใช่
อ
โอ้โหแต่ละกลิ่นมีเรื่องราวจริงๆคุณผู้ชมน่าสนใจทุกกลิ่นกลิ่นไหนที่แบบว่าเขาเรียกว่าแบบขายดีติดอันดับตลอดกาล
ครับผม เออ ถูกต้อง
อ๋อ
ถ้าจะยกให้แบบเป็นพระเอกของแบรนด์ของเราจะยกให้กลิ่นไหนคะ
อืม
โอ้โหพูดไปก็เขินเลยนะแต่ว่าจริงๆ
<chuckles>
<laughs>
แล้วถ้าขายดีเนี่ยก็จะมีเนี่ย Woodland อันเนี้ย
วูด
อ
ขายดีใช่
แลนด์ใช่ไหม
ืม
มี Woodland นอกเหนือจากนี้ก็จะเป็นกลุ่มแบบ
อืม
Tender
อ่าเทนเดอร์เทนเดอร์เป็นยังไงเมื่อกี้ไม่ได้เล่า
อ่าคุณผู้หญิงอะชอบคุณหมีบอกจะ จะเป็นเชอร์รี่กับวานิลามันจะเป็นบรรยา
อุ้
อื
กาศแบบ
ย
ม
หวานๆซ่อนเปรี้ยวอะครับใช่ลูกค้าบอกจุดกลิ่นนี้แล้วบางคนบอกห้องดูแพงขึ้น
เป็นคนชอบอืม อ
อ๋อ แต่จริง
ืม
ๆ เป็นอีก หนึ่ง กลิ่นที่ผมว่าเห็นแล้วรู้สึกว่าบางที อา บางคนอาจจะมองข้ามไป แต่จริง ๆ แล้วเป็นกลิ่นที่พอเวลาไปโรงแรมนี่ผมได้กลิ่นนี้บ่อยมากเลยนะ
<laughs> ใช่
อ่าอ่าอ่า
อ่ะ
ประมาณแบบ แบบเป็น
เครื่องต้มยำมาเหรอ
ตะไคร้ เออ
เอออันนี้เป็นตะไคร้ตะ
<chuckles>
<laughs>
ไคร้หอมซิโทเนล่ากับเปปเปอร์มินต์ตัวนี้น้ำมันหอม
เออ
อืม
ระเหยล้วนด้วยก็จะออกแบบบรรยากาศสปาสปา
ครับ
อ่
เออ มันจะออกแบบ
ชื่อ
า
แนวสปา
Delightful
ๆ
อื
ใช่ครับอันนี้จะออกส
ไงเอ อ
ม
ปาสปา
ค่ะ
อืม
นะโอ้ทีนี้เรามองกลุ่มลูกค้าของเรายังไงว่าแบบจะต้องเป็นกลุ่มวัยไหนที่มาใช้เทียนของเรา
คือจริงๆตอนแรกก็ถ้าเริ่มต้นเนี่ยเรามองกลุ่มที่ใช้ตอนแรกเราคิดว่าใช้เทียนอยู่แล้วแล้วเราเป็นแบรนด์ใหม่เราก็เลยรู้สึกว่า
อืม อือฮึ
ค่ะ
เราอยากทำ product ให้ดีในราคาที่จับต้องได้
ครับ
อ่าฮะ
อา
อ่าอย่างเราก็เลยแบบแต่ว่าพอเราได้ทำตลาดจริงๆอะฮะเราได้เจอว่าเออตลาดใหญ่
อืม
นะฮะแล้วด้วยความที่ว่าความโชคดีคือเราเหมือนกับว่าเราเอาเทียนมาใส่แพ็กเกจที่แบบว่า
อ่ะฮะ
เหมือนไม่ได้ดู luxury อย่างเดียวเนี่ยเรากลับ
อ่าอ่า
อืม
ได้คนที่ไม่เคยใช้เทียน
อ
อือฮึ
แต่อยากืมาลองใช้
ม
อ๋
เทียนในห้องหอม
อืม
อ
กลายเป็นขยายฐานตอนนี้ลูกค้าเนี่ยก็จะมีตั้งแต่แบบกลุ่มบางคนคือเป็นนักศึกษามหาลัย
อืมอืม อื
อืม
นักเรียนบ้างหรือว่าเป็นแบบวัยทำงานจนถึงผู้ใหญ่ก็ได้แบบ
ม
อืม
แล้วก็ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงได้กันหมดเลยใช่ครับ
อืม
โอ้โห
ผมแต่ขึ้น
เพราะ
ตอนนี้
อยู่กับว่า แต่บางคนจะชอบกลิ่นโทนแตกต่างกันเราพยายามจะ
อ่ะ
อืม
ดีไซน์กลิ่นให้ให้ครอบคลุมหลายๆโทนนะครับ
ค่ะ
อ๋อ ก็แบบว่าถูกใจแบบ
อย่างน้อยอยากจะมีสักกลิ่นหนึ่งที่เขาถูกใจแล้วกัน
อาแต่ละคน อา
เออ
อะไรประมาณนี้ครับ
ครับผม
นะคะซึ่งก็แบบว่าทำแบบทั้งแบบ
อืม
แบบกระปุกแบบนี้
ใช
อืม
อาจจะเอาใจวัยรุ่น
่
อ
อ่า Travel
หน่อย
า
Tin พกพา
อ่า หรืออยากจะแบบเอาใจแบบคนหรูหราหน่อยก็มา
มีเป็นแก
ก็เป็นใส่แก้
เป็นแบบกระปุก
้ว
วมีมีฝาไม้ให้ด้วยอะไรอย่าง
แก้วเลยฝาไม้
เออ
นี้ครับ
ตอบโจทย์กันแบบทุกวัยเลยจริงๆ
อ่า
เออ
ทุกกลุ่มลูกค้าเลย
เขาบอกว่ามีแบบหลายไซซ์ หลายแพ็กเกจแบบนี้ ถามถึงราคากันบ้างดีกว่า
ค่ะ
เออ แต่ละแต่ละ
ราคา
เขาเรียกว่า แต่ละไซซ์
แบบ
แต่ละแบบมี
ครับ
ต่างกันยังไงบ้าง
ราคายังไงบ้าง
สำหรับขนาดข้างหน้าเลยนี่จะเป็น Travel Tin นะฮะอัน
ค่ะ
ครับ
นี้เป็นแบบพกพาอันนี้จะประมาณขนาดอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบ กรัม ตัวนี้จะ
ค่ะ
อืม
อยู่ที่ สองร้อยแปดสิบ บาท จุดได้ประมาณ สิบแปด ชั่วโมง
สิบแปดชั่วโมงแต่ต้องบอกคุณผู้ชมนะว่าวันหนึ่งอย่างที่แนะนำก็คือประมาณสาม
อืม
สามถึงสี่ชั่วโมงไม่เกินใช่ครับ
ชั่วโมงพอ
อืม เ
นะคะ
อ่าถ้า
พราะกลิ่นมันก็จะหอมอยู่นานอยู่แล้วนะครับ
ใช
ขนาดห้อง
อืม
่
สามสิบถึงสี่สิบ ตารางเมตรได้อยู่นะฮะ
อื
ครับ
อ่า
ม
อืม
ได้ครับ
ค่ะอ่ะขยับไซส์ขึ้นมาหน่อย
ไซส์กลางไซส์กลางนี่ label จะเป็นแบบอ่ารูปแบบแบบวาดลายแบบวาดมือนะฮะสีสันอันเนี้ย
อ่า
จะ สามสิบ ชั่วโมง สามร้อยแปด
ค่ะ
อืม
สิบ บาท
สามร้อยแปดสิบสามสิบชั่วโมง
ใช่นะแล้วรูปเนี่ยก็มาจากคุณชาเอมไวท์แฮทเป็นคนวาดให้เป็นนักวาดคนไทยด้วย
อืม
อื
อ
ใช่คืรับ
ม
มสวยสวยสวย
ใช่สนับสนุนคนไทย
เอ
ครับ
<laughs> ใช่ครับแล้วถ้าไซส์แก้วเนี่ย
อ
สี่ร้อยแปดสิบ บาทพร้อมกล่องแล้วก็ฝาไม้อันนี้จะสามสิบห้า
ค่ะ ค่ะ
ชั่วโมง
อืม
ประมาณ แปด ออน
อา
สองร้อย
จะเป็น
หรูหรา
สี่สิบกรัม
ฝาไม้ แต่ไม่รวมแก้วที่ครอบอย่างงี้นะครับ
ไม่รวมโหลนะครับนี่จะเป็นแบบนี้ฝา
เอออันอันนั้นไม่ใช่ค่ะ display
เออ
ไม้นี่
เฉย
อา
อ่า
อ่
เป็นอย่างงี
เห็นไหม
าอ้ ย่างคุณใหญ่เนี่ยเหมาะกับแบบนี้เพราะคุณใหญ่ดูรวย
ครับผม เหรอครับผม
<laughs> รับรับกี่ใบดีครับวันนี้
เอ่อ งั้นเดี๋ยวถ้าป้อถ้าบอกขนาดนี้เดี๋ยวผม
เสริมฐานะคุณใหญ่
เดี๋ยวผมเหมาเลย
โอ้
เอ
นะครับครับผม
ยยา
อา แต่เอาเทียนออกไป
ของผม
อ
นะครับ
อ๋อ
เออแต่ถ้า
<chuckles> ผมแก้ว
อ๋อแก้ว
ถามเผื่อบางคนบอกว่าอยากได้แบบเนี้ยอยากอยากอยากแบบ
เออดูสิ
ทั้งเซตเลยเหรอ
เป็นแบบโอ
หรูหราหมาเห่ามากเลยนะครับ
้
เร็วๆนี้แล้วกันตอนนี้กำลังเรากำลังดีลกับซัพพลายเออร์อยู่
เออ
นี
อืม เพราะมันดูแบบว่าสะดวกสบายมากสำหรับการอยู่บ้านแล้วนะครับ
ใช่ครับใช่ครั่บ ใช่ใช่
ไม่ต้องจุด
ใช่ครับ ใช่ต้องจูด
ค่ะ
อืม
อ่ะซื้อได้ที่ไหนคุณหนึ่ง
ใช่ครับ จริงๆตอนนี้นะครับตอนนี้ก็จะมีทางอ่าถ้าทาง ช่องทางของเราเนี่ยจะมี Instagram Facebook นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
search ได้เลย Wax Valley Candle Co ตามที่ขึ้นใช่
แบบนี้เลยโอเค
อืม
ขึ้นอยู่ด้านล่างเลยแล้วก็จะมี Line แอดก็จะเป็น at sign แล้วก็ Wax Valley Candle Co ติดกันนะครับ
ค่ะ
ครับแล้วก็อาจจะมีช่องทางอื่นๆไม่ว่าจะเป็นจุดที่ฝากวางอาทิเช่นสยาม Discovery
อื
อืม
ม
นะครับมีไอคอนสยามร้าน Shop Happening ที่หอศิลป์ร้านสวนชั้นหนึ่งที่หอศิลป์นะครับ
อืม
อืม
Husband and and Wife ที่แถวนนทบุรี แล้วก็มีอีกหลายจุดเลย
โอ้โฮ หลายที่เลย
ไป
อืม
เนาะ
สอบถามกันในในตามสื่อออนไลน์ช่องทางออนไลน์ของเราได้ครับ
อืม
ก็ inbox ถามในเพจได้
ใช่ inbox มาถามได้เลย
ครับผม
เลย
ครับผม
นะคะ
ในลงใน LINE ก็มีอยู่นะครับ ก็สามารถสอบถามกันได้เนาะ
มี สอบถามกันได้เลยครับ
เออ เห็น เห็นบอกว่ายิ่งช่วงโควิด
อ๋อ
สิบเก้า ที่ผ่านมา คือยิ่งขายดีเลยใช่ไหมคะ
อืม เออ คืออันนี้
อืม
ตลาดออนไลน์
ตอนแรกก็งงเหมือนกันนะครับแต่ว่ากลายเป็นว่าเห็น
เออ
Trend ต้นไม้แบบแสดงว่าทุกคนเนี่ยอยากจะทำให้บ้านเนี่ยหอม
อาๆๆ เพราะว่าต้องอยู่บ้านไง
อืม
ใช่ Stay at home
เพราะหลาย ๆ คนก็ <chuckles> อยู่บ้านกันตลอดนะครับ
ใช่ เราเคยมีทำกลิ่น Stay at home มาด้วย
เออ เหรอ
ใช่แบบออกช่วงโควิดพอดีอะไรอย่างเงี้ยครับ
อื
ก็จะเป็นช่วงนั้น
ม
อา จริง ๆ บอกว่า
ค่ะ
อ่า Wax Valley ของเรานะครับ ก็ไม่ได้มีแค่เทียน เทียนหอมอย่างเดียว
ครับ
ยังมีแบบผลิตภัณฑ์อื่นแตกลายมาอีกด้วยเหรอครับ?
มีพวกก้านไม้หอมระเหยอะไร
อ
คือตอนนี้มีขาย
เงี้ย diffuser
ืม
แล้ว
มีขายแล้วมี
อือฮึ
อือฮึ
จำหน่ายแล้วครับพวก
ค่ะ
อา
ก้านไม้หอมระเหย อุปกรณ์ใช้กับเทียนอะไรพวกเนี้ยมี
อื
อืม
ไปดูในเพจได้เลย
ม ค่ะ
นะฮะ จะมีโพสต์อยู่เรื่อย
เห็นบอกว่าอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับความหอมเกี่ยวกับเทียนอะไรเงี้ยคือมีหมด
ๆ ใช่ครับ เราอยากจะเสริมประสบการณ์ของผู้ใช้งานนะครับ
อืม
อื
เพิ่มความสนุกสนานในการใช้
ม
ใช่ตัดไส้เทียนดับเทียนอะไรอย่างงี้ครับ
งานนะครับเออ
โอ้โฮ ก็เข้าไปดูกันได้เลยนะคะ ตามช่องทางออนไลน์ที่เราได้กล่าวเอาไว้ แล้วก็ต้องบอกว่ากว่าจะมาเป็นแบรนด์ Wax Valley แบบที่เราเห็นด้านหน้านี้นะคะ คือต้องบอกว่าตอนนี้สมบูรณ์แบบมากๆ ใช้เวลานานไหมคะ กว่าจะมาถึงวันนี้ได้ มีปัญหา มีอุปสรรคอะไรไหมที่เราผ่านๆมา
อืม
ครับก็ถ้านับตั้งแต่เริ่มต้นธันวาคมปี
นั่นน่ะสิ
สองพันสิบเจ็ด อ่าตอนนี้ก็
อุ๊ยประมาณสาม
อืม
เกือบสามปี
เกือบเกือบสามปีตอนนี้ สอง ปีกับ เจ็ดแปด เดือน เก้า เดือนได้อะ
ค่ะ
อืม
ครับนะ ปัญหาก็มีมาให้เรื่อยๆนะครับ ทั้ง
อืม
อืม
หน้าบ้านหลังบ้านอะไรเงี้ย
อ๋อ
อย่างโควิดนี่เราก็ไม่คิดว่าเราจะเจอเหมือนกันเนาะ
อา ใช่
ใช่ไหมฮะ
ๆ ๆ
อืม ๆ ๆ ๆ
แต่ว่าถ้าแบบถ้าหลังบ้านบางทีมันอาจจะเป็นเรื่องของของการที่ว่าลายวัตถุดิบที่เราเพิ่มเติมขึ้นมา มันทำให้เรื่องของการบริหารจัดการวัตถุดิบเนี่ย
อือฮึ อือฮึ
มันเราต้องละเอียดมากขึ้น เพราะว่าด้วย
ค่ะ
อืม
ความที่ว่าเราเนี่ยเป็นแบรนด์ยังไม่ใหญ่นะฮะยังเป็น
ครับ
อืม
แบรนด์เล็กๆ เอส เอ็ม อี อะไรเงี้ยทำให้การเวลาเราเอาต้นทุนไปลงกับวัตถุดิบบางอย่างเนี่ยเราต้องจัดการแบบ
อืม
timing ดีๆ
ค่ะ
อืม
เพื่อเพื่อ cash flow แบบสำคัญที่สุดนะครับ
เพราะบางครั้งด้วย
อืม
บางครั้งเรื่องของ เอ่อ อ่า ตัว ตัวของบางอย่างเนี่ยมันก็มาเป็นแค่ช่วงเวลาด้วยใช่ไหมครับอืม
ใช่ๆของบางอย่างบางช่วงก็ขาดสต็อก
อ้อ
อาอันนี้เราก็คาดการณ์ไม่ถูกอะไรอย่างงี้ก็
อืม อืม
ค่ะ
ต้องเป็นการวางแผนเตรียมไว้แล้วก็ไม่ให้ทุนไปจมอยู่กับวัตถุดิบตัวใดตัวหนึ่งมากเกินไปเพื่อแบบมันขาดสภาพคล่องอะไร
อืม
อื
ประมาณนี้อะครับ
เออก็มาเป็นเรื่องของเรื่องของการบริหารด้วยนะ
ม
ใช่ใช่ครับใช่
เออ นะ
อืมๆ
เลยครับ
ครับผม
ค่ะ อา มีอะไรอยากจะฝากถึงคุณผู้ชมไหม แบบกำลังใจเรื่องของการทำธุรกิจละกัน ช่วงนี้หลาย
อืม
ๆ คนก็อาจจะยังไม่ฟื้นจากสิ่งที่โดนมาในช่วงโควิด อะไรแบบ
อืม
ครับ
เนี้ย
ก็อ่าอยากให้กำลังใจก็สู้ๆกันทุกคนเลยไม่รู้จะใช่ก็คือสู้ๆกันทุกคนนะครับแล้ว
ค่ะ
อืม
ก็วันหนึ่งก็หวังว่าทุกอย่างมันจะผ่านไปก็ประคองประคองกันไปรักษาสภาพคล่องเนาะ
อืม
ใช่ครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยมันอาจจะในขณะที่ปัญหามันเกิดขึ้นเนี่ยจริงๆมันอาจจะมีช่องว่างบางอย่างเกิด
อือฮึ
อืม
ขึ้นให้กลายเป็นโอกาสใช่ครับทุกครั้งที่มันเกิดวิกฤตเนี่ย
อา
บางคนอาจจะพลิกและกลายเป็นโอกาสเกิดขึ้นมาก็ได้ใช่ไหม
อืม
อา
อย่างที่เราเคยเห็นหลายๆครั้งที่ผ่านมา
อย่างเช่นคุณหนึ่งเองที่บอกว่า
อ่ะ
ตอนแรกนึกว่าพอเจอแบบโควิดนึกว่าแบบจะทรุดนะ
จะแย่แต่ปรากฏ
แต่จริง ๆแล้วอ้าว
ด
มีคนแบบว่าติดต่อเพิ่มมากขึ้นเสียอีกด้วย
ี
ออนไลน์กลับมา
เออ
อื
ใช่ครับใช่ครับ
มนะคะอ่ะเดี๋ยวเราเสริมให้คุณหนึ่งนิดนึงนะคะ
อืม อืม
นอกเหนือจากการให้กำลังใจแล้ว ถ้าเกิดคุณเครียดอยู่ตอนนี้
ครับ อือฮึ
กำลังคิดไม่ออก คิดไม่ตกเกี่ยวกับเศรษฐกิจที่กำลังประสบอยู่
อืม
มาซื้อเทียนหอมของเรา
ครับผม
โอ้ tie-in มาขอบคุณมากเลยครับ
<laughs> สดชื่น
<laughs>
สมองปลอดโปร่ง
อากำลังเครียด ๆอยู่อะนะ
กำลังเครียด
ใช่
ก็หาทางออกก่อนนะ
ๆใช่
หายเครียดเลย
ครับผมเออ อย่าไปหมกมุ่นอยู่กับเรื่องเครียด
ขอบคุณมากครับ
ๆ นะครับผม
เนี่ยเลยค่ะ อีกหนึ่ง product ของไทยเรานะคะ กับเทียนหอมแบรนด์
อืม
Wax Valley สินค้าจากฝีมือคนไทยนะคะ ที่เราต้องช่วยกันสนับสนุ
อ
น
ครับ
าของดี ๆแบบนี้นะครับ
อืม
ก็ต้องช่วยกันสนับสนุนนะครับ ให้แบบว่าอยู่คู่กับคนไทยตลอดไปแล้วกันเนาะเออ
ใช่แล้วค่ะ แถมวันนี้คุณหนึ่งใจดีด้วยมีมาแจกคุณผู้ชมกันนะคะ
อืม
ทั้งหมด ห้า รางวัลด้วยกันนะคะ เป็นเซตแบบพก พาเดินทาง
Travel Tin ใส่ Travel Tin ให้ไปลองกันเลย
อา
นี่นะคะกติกาง่ายๆเลยเข้าไปที่เพจไทยไทยมาร์เก็ตนะคะ
ครับ
กดถูกใจเพจกันเอาไว้ก่อน หลังจากนั้น inbox เข้าไปนะคะ พิมพ์คำว่า Wax Valley ค่ะ แล้วก็ตามด้วยชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ แล้วก็รอลุ้นอยู่เลยที่บ้าน สบายๆ ชิลๆนะคะ
ง่าย
ห้า รางวัลจะเป็นของคุณหรือเปล่า เดี๋ยวพรุ่งนี้มารู้กันค่ะ
ๆครับผม อา มาทั่ว ชุ ถึงช่วงแล้วนะครับ ปล่อยหมัดเด็ดของเรานะครับ ครับผม อีกหนึ่งช่วงนะครับที่แบบว่าแขกรับเชิญอาจจะลุ้น
ค่ะ
ผมก็ลุ้นไปด้วยนะครับผมเออ
เอ อ
เป็นช่วงที่ให้คุณหนึ่งนะครับได้ เขาเรียกว่าโพรโมตสินค้าของตัวเองนะครับ ต้องบอกเรื่องของช่องทางต่าง
อืม
ๆ ได้เลยภายใน หนึ่ง นาที อ
ครับ
ฝากร้านได้เต็ม
า
อ๋อขายของ
ที่
อ
ขายของได้เต็มที่
อ๋อโอเค
า
ไม่มีกั๊กนะคะ
ครับ
ครับ
กับช่วงนี้ปล่อยหมัดเด็ดค่ะ
อ๋อได้ครับครับผมหนึ่งอภิชาติโคจรประทรัพย์นะครับเป็นผู้ผลิตเทียนหอมจากไข่ถั่วเหลืองและเครื่องหอมต่างๆนะครับผมก็วันนี้ก็มาขอบคุณโอกาสจากรายการไทยไทยมาร์เก็ตมากๆเลยนะครับแล้วก็สำหรับผมเนี่ยช่องทางการจำหน่ายตอนนี้จะมีทั้งออนไลน์ออนไลน์ก็จะมีทาง Facebook Wax Valley Candle Co นะครับ Line at sign Wax Valley Candle Co Instagram Wax Valley Candle Co เช่นกันนะครับแล้วก็สามารถที่จะไปซื้อได้ช่องทางตามฝากวางต่างๆได้ด้วยนะครับหลายช่องทางเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตามห้างตามอะไรอย่างเงี้ยสามารถสอบถามกันมาได้ทาง inbox เลยนะฮะแล้วก็การที่ว่าทำไมเราถึงต้องซื้อเทียนหอมเนี่ยเพราะว่าอ่าถ้าเทียบวัตถุดิบก่อนละกันวัตถุดิบเนี่ยก็คือเราใช้ไขถั่วเหลืองจากธรรมชาตินะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นมิตรกับผู้ใช้สิ่งแวดล้อมจุดแล้วก็จะไม่เป็นเขม่าวดำแต่ก็การใช้งานเนี่ยก็จะมีวิธีการใช้งานของเขาอยู่ตามที่แจ้งไปก่อนหน้านี้เลยนะครับแล้วก็ผมเนี่ยเราเชื่อตัวผมเองก็เชื่อว่าเวลาถ้าเราอยู่ในพื้นที่ที่เรารู้สึกปลอดภัยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรูปรสเสียงและก็กลิ่นเนี่ยก็เป็นหนึ่งในนั้นน่ะผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยจะมีตัวตนอยู่ในนั้นนะครับ
อา
คมคา
ขอบคุณครับ
ย <laughs> ชอบชอบอะ
อืม
ยังไงก็ตามคุณผู้ชมถ้าสนใจนะคะ ติดต่อสั่งซื้อกันได้เลยนะคะ กับช่องทางออนไลน์มีหลากหลายเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเราย้ำกันให้อีกทีนึง
จ้ะ
Facebook ค่ะที่ Wax Valley Candle Co นะคะ หรือว่าที่ IG นะคะ Wax Valley Candle Co ติดกัน รวมถึงทาง Line ด้วยนะคะ at sign Wax Valley Co ค่ะ ก็เอ้ย Wax Valley Candle Co ตามที่ขึ้นอยู่ด้านล่างแบบนี้เลย
ครับ
นะคะ
อืม
เอาละวันนี้นะคะ ต้องขอขอบพระคุณมาก ๆ เลยนะคะ คุณหนึ่งค่
ครับขอบคุณมากค
ขอบคุณคร
ะ
รับขอบคุณมากครับ
ับ
จะบอกว่าเมื่อกี้ไปดม ตัวเองหอมจังเลยอะรู้สึกว่าทำไมตัวเองหอมอย่างนี้คือมัน
<laughs>
อืม
ใช้แทนน้ำหอมได้เลยเหมือนกันเนาะ
บางคนเขาจะทำเป็นพวก solid perfume อะไรอย่างนี้ได้ด้วยใช่
เออ
อืมจะไปนวดก็ได้ หรือไปเป็นน้ำหอมก็ได้นะ
ใช่
อ่าอ่าสุดยอดจริงๆคุณผู้ชมเนี่ยก็ฝากไว้ด้วยก็แล้วกันค่ะ
เออ ครับ อืม
เอาล่ะส่วนสำหรับท่านใดนะคะ มีสินค้าดีๆแบบนี้อย่าเก็บเอาไว้คนเดียวค่ะ ก็ถ้าเกิดคุณเป็นผู้ประกอบการนะคะ อยากให้เราเป็นสื่อกลางในการประชาสัมพันธ์ ติดต่อมาได้เลยนะคะ ในช่วงของไทยไทยมาร์เก็ตค่ะ โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า หนึ่ง สี่ ห้า ห้า เก้า หรือว่า add ไลน์ ไอ ดี นะคะ at sign ไทยไทยมาร์เก็ตหรือว่าที่ Facebook ไทยไทยมาร์เก็ตภาษาไทยไทยไทยมาร์เก็ตภาษาอังกฤษ หรือว่าที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท thaithaimarket ดอท คอม ค่ะ